สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีพิจิกเป็นราศีที่แปดของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีพิจิกก็คือแมงป่อง ชาวราศีพิจิกมีลักษณะเป็นคนอารมณ์เหวี่ยงได้ง่าย เป็นได้ทั้งคนแสนดีและแย่มากๆภายในคนคนเดียว ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจ ชาวพิจิกเป็นคนใจอ่อนจิตใจดีแต่ก็โกรธและหงุดหงิดง่าย เป็นคนมีความมั่นใจในตนเองสูงมาก ไม่ยอมใครง่ายๆ ใส่ใจและให้ความสำคัญกับตนเองเป็นหลัก ซึ่งบางครั้งก็ทำให้เขาดูโดดเด่นเป็นผู้นำ แต่บางครั้งเมื่อรวมกับอารมณ์ที่ปรนแปรและเอาแต่ใจ ก็จะทำให้ชาวพิจิกเป็นคนน่ากลัวอยู่เหมือนกัน ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้ได้รับอิทธิพลดาวย้าย อาจจะเจออุปสรรคก่อนแล้วจะโชคดีมากภายหลัง ระยะนี้บางท่านอาจจะรู้สึกปวดหัวบ่อย เหงือกอักเสบ ปวดฟัน ตื่นนอนแล้วปวดหัวเหมือนหลับไม่สนิท ช่วงนี้มีเรื่องให้คิดเยอะ อาจจะมีความรักให้ต้องปรับความเข้าใจกัน บางท่านกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเงินทองหมดเร็ว ทั้งหมดนี้เป็นเพียงเคราะห์ระยะสั้น อีกไม่นานจะเข้าสู่สภาวะดวงชะตาพลิกฟื้น ตอนนี้เราอยู่ในสภาวะดวงจำศีล สิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้อาจจะยังไม่เป็นตามที่หวัง ดวงจะดีขึ้นคือ เก้า กันยายนนี้ การงานจะกลับมาดีได้ทำงานหรือได้รับมอบหมายการงานหลายอย่าง ได้ทำสิ่งใหม่ๆ มีคนมาเสนอโอกาสที่ดีให้กับเรา ได้ลุยเรื่องงานเต็มที่ รายจ่ายที่กังวลจะทยอยจ่ายจนครบ หนี้สินที่มีจะค่อยๆเบาตัวลง การเงินจะกลับมาหมุนเวียนดีคุมรายจ่ายได้ ดวงของคุณต้องพึ่งการทำบุญเช่น ตื่นใส่บาตรเช้า สวดมนต์นั่งสมาธิ ไหว้เจ้าที่ในบ้านเรือนท่าน ช่วงนี้ไม่ต้องสรรหาไปทำบุญนอกบ้าน ดวงจะดีเพราะการปฏิบัติตนเอง ช่วงนี้อาจจะมีเซนส์แรงหน่อย ขนลุก ได้กลิ่นธูปอาบน้ำสระผมก็รู้สึกเหมือนมีคนมอง บางท่านอาจจะฝันว่าผีหลอกโดนไล่ ฝันเกี่ยวกับน้ำแต่โดยรวมไม่ต้องกลัวอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านคอยคุ้มครอง แต่ถ้ากลัวมากและรู้สึกว่าน่าจะเป็นอย่างอื่น ก็พกยันท้าวเวสสุวรรณติดในบ้านไว้ปลอดภัยแน่นอน ดวงศัตรูคู่แข่งคนอิจฉายังมีเยอะมาก เหมือนสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรที่เกาะติดตามตัว ไม่ต้องสนใจมากให้เสียเวลา เน้นทำมาหากินเน้นทำบุญเสริมดวงตัวเองดีกว่า พยายามคิดดีพูดแต่สิ่งที่ดี ระวังเรื่องปากตนเองให้ดี อาจจะทำให้ผิดใจกับคนรอบข้างคนรักได้ง่าย บางทีเราอาจจะพูดถึงเรื่องความผิดพลาดในอดีต ความกังวล ปากอาจจะสร้างพลังงานด้านลบได้ง่าย ยิ้มให้เยอะๆ หาเวลาว่างปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง ระยะนี้อย่าเพิ่งคิดลงทุนทำอะไรใหญ่โตมันจะไม่คุ้มค่า ให้รอคอยจังหวะที่ดี เพราะดวงคุณมีเกณฑ์จะได้เซ็นเอกสารสัญญาบางอย่าง หรือมีดวงจะกู้หลักทรัพย์บัตรเครดิต เพราะเส้นดวงอยากได้เงินก้อนมาหมุนเวียนแก้ปัญหา อาจจะคิดแต่เรื่องเงินเงินทองทอง เพราะคุณเป็นคนชอบวางแผนในอนาคต อยากให้ครอบครัวสบายอยากประสบความสำเร็จ เป้าหมายที่คุณวางไว้สำคัญก็จริง แต่อย่าไปเครียดกับมันมากเกินไป บางครั้งล้มเหลวบ้าง ท้อแท้บ้าง ก็เป็นธรรมดาของชีวิต หากไม่ล้มเลิก เป้าหมายที่วางไว้ก็สำเร็จได้แน่นอน คนเราถ้าต้องรอมีความสุขครั้งเดียวในวันที่ประสบความสำเร็จ ก็เสียดายเวลาระหว่างทางมากเลย ต้องหัดให้กำลังใจตัวเองบ้าง คุณเป็นคนที่เอะอะอะไรก็ชอบโทษแต่ตัวเองไว้ก่อน เหมือนการแช่งตัวเอง เทวดาประจำตัวนี้หมดกันพอดี หลังวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงของท่านกำลังเข้าสู่ชะตาชีวิตพลิกฟื้น เริ่มต้นดวงใหม่ รุ่ง รวย ดวงพลิกไปในทางที่ดีขึ้น ถึงที่ผ่านมาจะเหนื่อยจนแทบขาดใจ ธุรกิจการงาน การค้าขาย ที่เคยประสบปัญหา จะเริ่มคลี่คลาย จะเริ่มยิ้มได้บ้าง เคราะห์กรรมปัญหาต่างๆ จะค่อยๆคลี่คลาย เหมือนฟ้าหลังฝน ดวงชะตาจะค่อยๆดีขึ้น ให้ได้หายใจหายคอ ดวงช่วงนี้มีเกณฑ์รวยเพราะการเจรจา การพูดพารวย เรียกทรัพย์เรียกโชค หากคิดทำกิจการ การค้าขาย จะสำเร็จสมหวังได้ง่าย มีดวงทำเกี่ยวกับของกินความงามเครื่องดื่ม จะสำเร็จได้ง่าย ในช่วงหลังกลางปี มีเกณฑ์เลื่อนขั้นตำแหน่ง จะได้รับการโปรโมทจากผู้ใหญ่ มีคนมีอายุมากกว่าเข้ามาช่วยเหลือ ให้ท่านได้สมหวัง การทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน และมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้น การตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเองดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา